ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลามาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการใน PTT Station สนใจเช่าพื้นที่ค้าปลีกในสถานีบริการ PTT Station ในจังหวัดสงขลาอย่าพลาดเลือกทำเลที่ใช่แล้วติดต่อไปได้เลยทั้ง 5 สาขา PTT Station บริษัท ระโนด เอ็นจีวี จำกัด PTT Station สาขาเทพา PTT Station สาขานาหม่อม PTT Station สาขาสนามบินหาดใหญ่ PTT Station หจก.ฮุยบริการปาดังเบซา ดู location ทั้ง 5 สาขาในแคปชั่นข่าวได้เลย ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับ นี่คือเฮียตั้มกู้ชีพไม้ขมครับ กับงูจงอางตัวนี้และมือขวาที่ชูขึ้นมายังกับพี่หนุ่ยอัมพลเพื่อให้ดูว่ามันใหญ่เท่าแขนผมเลย แต่ถ้ามองต่ำลงไปอีกนิด ระหว่างวังสะพุงกับหัวเขา เราก็จะเห็นชัดเจนว่าไอ้ที่เฮียตั้มได้มามันเล็กกว่าและสั้นกว่าบองหลาตัวนี้เยอะเลย ใหญ่จริงๆครับ จงอางตัวนี้หรือที่บ้านเราเรียกว่างูบองหลา นี่คือราชาของงูพิษครับ มันเลื้อยเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถเก๋งคันนี้ ซึ่งจอดอยู่หน้าบ้านเลขที่ 160 หมู่ 3 บ้านกอบกุล ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาครับ เข้าไปนอนขดอยู่ข้างๆกับยางสเปรย์ เจ้าของเห็นตอนมันเลื้อยเข้าไปพอดีครับ ก็เลยแจ้งทีมกู้ชีพไม้ขม และก็กู้ชีพสำนักขามให้ไปช่วยจับครับนี่คือคลิปตอนจับดูสิครับ ปล้ำกันเหงื่อแตกช่วยกัน 4-5 คน คนหนึ่งดึง คนหนึ่งช่วยหาง คนหนึ่งเอาขอเกี่ยว ส่วนไอ้คนที่ไม่เกี่ยวก็ถอยไปอยู่ห่างๆครับ เดี๋ยวมันพุ่งพรวดพลาดออกมาไม่รู้เอาอะไรที่ใคร คือเอามันออกมานี่ยากจริงๆครับ ไม่ยอมออกมาดีๆ มันอยากจะอยู่ในรถคันนี้ครับ ทะเบียน 4492 สีแดง สีมงคลเลย มันคงชอบถึงไม่ยอมออกมา มันชอบรถเก๋งคันนี้ครับ ทะเบียน 4492 ทีแรกนี่เจ้าของรถเฝ้าอยู่นานครับ ไม่ออก แต่ว่าถึงจะออกยากสุดท้าย มันก็ออกครับ มันออกจากรถคันนี้ที่มีเลขทะเบียน 4492 ครับ จอดอยู่หน้าบ้านเลขที่ 160 หมู่ 3 ครับ พอออกมานี่ โอ้โห ว่าตอนที่เห็นว่าใหญ่แล้วครับ พอออกมาครบหมดทั้งตัวจากรถทะเบียน 4492 คันนี้ ยาวจริงๆครับ ก็ไม่รู้ครับว่าไอ้ที่มันเลื้อยเข้าไปอยู่ในรถเก๋งคันนี้ที่มีเลขทะเบียน 4492 เพราะอะไรมันชอบรถคันนี้ หรือว่ามันชอบเจ้าของรถคันนี้ หรือว่ามันจะพลอยรถไปธุระที่ไหน หรือว่ามันจะไปอำเภอไปลงชื่อรับเบี้ยน้ำท่วม และบอกกับปลัดให้ช่วยตามหาผัว ไม่รู้น้ำซัดไปไหนแล้วครับ เพราะว่าสะเดานี่น้ำท่วมหนักครับ คนเดือดร้อน งูก็เดือดร้อนไม่ที่ได้อยู่ครับ ก็ต้องมาอยู่ในรถเก๋งสีแดงทะเบียน 4492 คันนี้แหละครับซึ่งจอดอยู่หน้าบ้านเลขที่ 160 หมู่ 3 ครับมันก็ออกได้หมดออกได้ทุกตัวละครับไม่ว่างูบองหลาตัวนี้จะเลื้อยเข้าไปอยู่ในรถคันนี้หรือว่ามันจะเลื้อยเข้าไปอยู่ในบ้านหรือว่ามันจะเลื้อยไปไหนมันก็เป็นไปได้หมดละครับแต่ว่ามันจะเลื้อยไปออกทูไหนนี่อันนี้ไม่รู้ครับแต่ว่าเจ้าของรถนี่ตกใจหมดเลยครับไม่พักไปไหนเพราะว่ามันใหญ่จริงๆใหญ่กว่าเมียอีกแล้วว่ามันเข้าไปหยอบในรถยิ่งกว่าหยอบแม่ไม้ตอนพาไปกินส้มตำอีกครับ <laughs> แต่ว่าถึงจะใหญ่จะยาวแค่ไหนครับแต่ว่ายังแพ้เฮียตั้มคู่ชีพไม้ขมอยู่ดีครับเพราะว่าเฮียตั้มนี่ใจแกใหญ่จริงๆดูข่าวงูบองหลาตัวนี้แล้วขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนนะครับวันนี้วันเสาร์ครับทุกคนรู้ดีว่าเป็นวันอะไร <laughs>